สวัสดีครับร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์ครับวันนี้เราพามาดูรถไถ อิเซกินะครับรุ่น TU 15 แรงนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ นะครับสภาพโดยรอบนะครับ มาพร้อมชุดโรตารี่นะครับตอนนี้ ความกว้างโรตารี่อยู่ที่1 เมตร 10นะครับเข้าร่องอ้อยได้นะครับตัวนี้ เมตร 10เขาจะใส่เพิ่มนะครับเป็นเมตร 30นะครับ ความกว้างเราจะอยู่เมตร 30แต่เกิดเราจะเข้าร่อง เมตรหนึ่งเราก็ถอดชุด โรตารี่ด้านข้างนี้ออก2ฝั่งนะครับ เกียร์ slow เกียร์ high ใช้ได้หมดนะครับ ระบบไฟครบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามเข้ามาที่ร้านได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ